สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรู้ก่อนรวยกว่านะคะสำหรับวันนี้ค่ะพบกับคุณหมอกฤชรัตน์
รู้ก่อน รวยกว่า
หิรัณยศิรินะคะดิฉันอรดาภาวิบูลย์และอีกท่านหนึ่งก็คือคุณสุรเชษฐ์ ศรีวัฒนกุลวงศ์นะคะท่านเป็น Fund Manager ของบลจ.โซลาริสนะคะซึ่งหลายท่านเนี่ยอาจจะขออนุญาตนิดนึงคุณหมอคะแนะนำคุณสุรเชษฐ์กันสักนิดนึงเพราะว่าพูดถึงบลจ.โซลาริสแล้ว
ครับ ก็ ครับ
บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เคยได้ยินอ่าจริงๆก็เป็นบลจ.ซิมิโก้เดิม
อ่าเนี่ย ดั้งเดิม
ครับ
ดั้งเดิมใช่ไหมคะ
ถูกครับ จริงๆแล้วเราคือบลจ.ซิมิโก้นะครับ ถ้าเกิดทุกท่านได้เคยได้ยินชื่อ
อืม
จริงๆเราอยู่กับตลาดทุนไทยมานานแล้วพอสมควร
ค่ะ
นะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่าน จดจำนิดนึงว่าตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อ rebranding ใหม่นิดหน่อย
ค่ะ
ชื่อ Solaris นะครับ ผมคิดว่าค่อนข้างทันสมัยทีเดียว
ค่ะนะคะก่อนที่เราจะไปดูเรื่องราวอื่นๆกันวันนี้นะคะแหมสตูใหม่ของเราทำให้คุณหมอดูหนุ่ม
ครับผม
มีสีสัน
เฟี้ยวอย่างนี้มีสีสันมากนะคะทีนี้ก็ไปดูทองคำทองคำคุณหมอก็มีสีสันเหมือนกันเพราะว่าหลังจากหลุดพันสามเนี่ยนะคะ
มีสีสัน ครับ ใช่ครับ คือของผมเนี่ยสีสันไม่เหมือนหุ้น
ค่ะ
คือหุ้นเนี่ยเขาสีสันในเชิงสว่างเขียว <laughs> ของผมออกมาในเชิงแดงๆนักลงทุนเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าถ้าเขียวขึ้นแดงลง
แดงนะคะ อ่าแต่พอแดงก็ทำกำไรได้หมอ
ฮะเนี่ยคือจุดที่อยากที่จะแนะนำนักลงทุนเพราะว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะมันเป็นขาลงแล้วจะไปทำอะไรกับมันนะฮะจริงๆแล้วคุณเจี๊ยบท่านฟังฮะท่านผู้ชมคือคนไทยเนี่ยถือครองทองคำเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่ามีการนำเข้าเข้ามาสูงสิ่งที่เราพยายามแนะนำก็คือว่าถ้าท่านถือทองคำอยู่บริหารจัดการอย่างไรให้มันมีกำไร
ค่ะ
นะครับเพราะว่าแนวโน้มมันเป็นขาลงถ้าท่านไม่บริหารจัดการเนี่ยเรียกว่าถือไว้เฉยๆเนี่ยทรัพย์สินท่านก็มูลค่ามันน้อยลงน้อยลงนะฮะซึ่งตรงนี้ครับรายการรู้ก่อนรวยกว่าเราคุยกันมาแปดเดือนแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ
แปดเดือนแล้วถ้าเกิดท่านใดยังยังไม่ยังไม่เปลี่ยนเนี่ยคุณหมอก็แย่เหมือนกัน
โอ้กว่าสิสิบแล้วฮะ ลำบากครับ
ลำบากนะคะ
เพราะว่าท่านก็จะมีมูลค่าลดลงประมาณกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับในปีนี้
โอ้คือทองที่ถืออยู่ถึงไม่ขายในแต่มูลค่ามันลงนะคะทีนี้หุ้นล่ะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะคะตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดดูภาพรวมตลาดแล้วคุณสุรเชษฐ์คะเรามองยังไงบ้างตลาดหุ้นไทยในช่วงโค้งสุดท้ายไตรมาสสุดท้ายนี้เรามองว่าตกลงแล้วเนี่ยยังจะสามารถไปต่อได้ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับผมจริงๆทางเรามีมุมมองยังเป็นเชิงบวกนะครับถึงต่อตลาดหุ้นไทยแต่ต้องเรียนนักลงทุนนิดนึงนะครับว่าสิ่งที่เรากำลังจะเห็นในไตรมาสสี่นี้เนี่ยเราอาจจะเห็นรถไฟเหาะเช่นเดียวกันกับไตรมาสที่สามที่ผ่านมา
เหาะเหาะขึ้นหรือเหาะลง
นะครับอันนี้ผมผมเรียนว่าคีย์หลักๆเนี่ยอยากให้จับตาดูวันพุธพฤหัสนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆเป็นเรื่องต่อเนื่องมาที่ผมคิดว่าทางรายการเองก็ได้เรียนให้นักลงทุนทราบมาอย่างต่อเนื่องแล้วคือเรื่องเพดานหนี้สหรัฐ นะครับตอนนี้เองเนี่ยก็ยังไม่มีข้อตกลงซึ่งเรียกได้ว่าหักปากกาเซียนของนักวิเคราะห์ต่างชาติที่คิดว่าทางเดโมแครตและรีพับลิกันเนี่ยจะสามารถตกลงกันได้
ค่ะ
นะครับสุดท้ายเนี่ยวันที่สิบเจ็ดนี้นะครับจะมีการเจรจา ถ้าหากทางโอบามาเองนะครับแล้วก็ทางรีพับลิกันเนี่ยไม่สามารถ บรรลุข้อตกลงได้ นะครับสหรัฐอาจจะเห็นภาพการผิดนัดชำระหนี้นะครับอันนี้ผมมีตัวเลขให้ให้ดูนิดนึงนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่สหรัฐนะครับตอนนี้เนี่ยคือตัวเลขของ ตัวเพดานหนี้สหรัฐปัจจุบันนะครับที่ประมาณ สิบหกจุดเจ็ด ล้านล้านนะครับถ้าเกิดจะให้พอจ่ายหนี้จนถึงปลายปี สองพันสิบสี่ เนี่ยสหรัฐเองเนี่ยต้องขยายเพดานหนี้อีกสักประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านแต่ตอนนี้เองเนี่ยทางเดโมแครตนะครับแล้วก็ริพับลิกันเองยังหาข้อสรุปไม่ได้ นะครับด้านล่างเองเนี่ยเป็นด้านซ้ายมือนะครับเป็นการ เรียกได้ว่าเป็นการงบประมาณภายในของสหรัฐที่ครบดีลนะครับกำหนดที่จะต้องจ่ายขวามือเนี่ยคือตัวเลขหนี้สหรัฐนะครับที่จะต้องครบกำหนดจ่ายเหมือนกันจนถึงสิ้นปีนี้เพราะฉะนั้นนี่ผมเรียนว่าเป็นระเบิดเวลาระดับหนึ่งนะครับถ้าวันวันพุธนี้นะครับทางโอบามากับทางริพับลิกันเนี่ยสามารถตกลงกันได้นะครับเราอาจจะเห็นหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างแรง
ค่ะ
แต่ตรงนั้นเองเนี่ยผมเรียนว่าค่อนข้างระมัดระวังถ้าผู้ลงทุนจำได้นะครับครั้งที่แล้วที่ทางเบนเบอร์เนนเก้เองเนี่ยประกาศออกมาว่าจะไม่ลดทอน คิว อี สาม เนี่ยหุ้นไทยก็บวกเหมือนกันวันละห้าสิบจุดแต่หลังจากนั้นก็โดนแรงขายเทกำไรออกมาค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดหุ้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งช่วงกลางสัปดาห์นี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในการซื้อตาม
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้าสำหรับแฟนๆทองคำของคุณหมอพลาดไม่ได้นะคะตอนนี้เนี่ยกลยุทธ์จะเอายังไงต่อถาม
นะครับ
ปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนแนวคิด
ว่าเออมัน อ่าจะ
พิชิตทองคำ
โอ้โหคำคมมากเลยทีเดียวจะปรับเปลี่ยนแนวคิดพิชิตทองคำยังไงอีกสักครู่ติดตามกันต่อค่ะ
<laughs>
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย เอ สามแปดศูนย์
การศึกษา ไม่เคยหยุดให้ความรู้ แต่ยังส่งต่อไปถึง การศึกษาที่อยู่ห่างไกล เครือข่ายที่มีคุณภาพ ยังช่วยสร้างโอกาสที่ดีกว่าในการลงทุนให้กับอนาคต ทุกการเชื่อมต่อที่อยู่ห่างไกล ให้เรา ใกล้กันมากขึ้น สำนักงาน กสทช.
ค่ะสำหรับ Go Today ในช่วงนี้นะคะคุณหมอคะเมื่อกี้เราโปรยไว้แล้วนะคะต้องปรับเปลี่ยนแนวคิดพิชิตทองคำ
ครับ เพราะว่าอย่างนี้ครับคุณเจี๊ยบถ้าจำกันได้เนี่ยมกรา
ค่ะ
ทองคำบาทละ สองหมื่นสี่พันสองร้อย
โอ้ตอนนี้มันหมื่นแปดกว่าๆเองนะคุณหมอ
ตอนนี้หมื่นแปดพันแปดร้อย เก้าร้อย บวกลบนะครับ
ถ้าใครถือไว้
หายไปห้าพัน
อยู่ๆก็มูลค่าเนี่ยมันหายไปแล้ว ห้าพัน
ใช่
ต่อหนึ่งบาท
ฉะนั้นถ้าท่านยังมีแนวคิดเหมือนเดิมคือไม่
ค่ะ
ตอนนี้โลกยุคใหม่ฮะ
ค่ะ
คิดอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยจะถูกแล้วนะฮะ เพราะว่าความคิดอย่างนี้ถ้าในอดีตผมยอมรับว่าถูก
ค่ะ
นะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยทองคำต้องบอกว่ามันก็ไม่ถึงกับเป็นสินทรัพย์ที่แบบ safe haven ร้อยเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
คือมันเป็น safe haven แบบกลับไปกลับมานะครับ
ค่ะคือมันผันผวน
ใช่ใช่ในสมัยก่อนมันขึ้นอย่างเดียวครับ เมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้ในช่วง สอง ปีมาแล้วเนี่ยมันกลับมาเป็นผันผวนและขึ้นและลงนะครับ
ค่ะ
อย่างรวดเร็ว เรามาดูกราฟกันที่ทาง เอ็ม ที เอส Gold เตรียมมาให้ท่านผู้ชมนะครับ เพื่อเราอยากให้ท่านรู้จักการบริหารจัดการทองคำในมือ เพราะท่านจะสามารถสร้างผลกำไรได้ อย่างในวันศุกร์ตกลงมาประมาณ
ค่ะ
สามสิบ เหรียญ
ค่ะ
ถ้าท่านรู้จักบริหารจัดการเนี่ยนะครับ ท่านก็จะกลายเป็นกำไร
คือจำได้คุณหมอบอกว่าพอมันหลุด พันสามร้อย มาแล้วเนี่ยหนึ่งสองแปดศูนย์
ครับ
ถ้ามันหลุดหลังจากนั้นนี่มันจะรูดลงมาเลยนะคะมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ ถูกต้องครับ มันเป็นตามที่เราบอกก็คือจริงๆแล้วเราวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมฟังเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นทั้งปัจจัยทางพื้นฐาน
ค่ะ
และปัจจัยทางเทคนิค
ค่ะ
พื้นฐานจริงๆตอนนี้ก็อย่างที่หลายๆท่านทราบแล้วคุยกันมานานเลยครับ เรื่องเพดานหนี้ไม่ใช่ของเมืองไทยนะครับ
ค่ะ ของของที่สหรัฐค่ะ
ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งจริงๆเป็นคนไทยนี่รู้ทุกเรื่องครับ
ค่ะ
แต่ต้องรู้แบบรอบโลกเลยแล้วก็ให้มาแปลเป็นหุ้นไทยอันนี้ก็เหมือนกัน
อือฮึ ค่ะ
ราคาทองของไทยก็ไปพึ่งกับทองของต่างประเทศ
ค่ะ
อันนี้เราเห็นได้กราฟนะครับว่าในระยะสั้นแบบ
โอ้โห
สิบห้า นาทีเนี่ยกราฟนะครับ
ค่ะ
ก็ปรับตัวตอนที่หลุด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เห็นไหมครับ
ค่ะ
ลงเหวเลยครับคุณเจี๊ยบ
มันเป็นบันจี้จัมป์แล้วนะคะคุณหมอเดี๋ยวนี้เนี่ย
ครับ เนี่ยหนึ่งสองหกห้า ที่เห็นในคืนวันศุกร์แล้วก็ดีดขึ้นมาเล็กน้อยในเช้าวันนี้คือ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งสองเจ็ดหนึ่ง บวกลบนะครับ ท่านจะเห็นได้ว่าคำแนะนำของ เอ็ม ที เอส Gold ยังเป็นลักษณะขาย short นะครับ
ค่ะ
คือเล่นสั้นขายก่อนนะครับ ระดับขายทำกำไร short บริเวณ หนึ่งส สองแปดห้า คือขายเพื่อทำ short นะครับ
ค่ะ
การที่เราจะทำกำไรในขาลงก็คือการขายสูงแล้วซื้อต่ำ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ จุดที่เราจะซื้อคืนคือจุด support ครับ บริเวณ หนึ่งสองห้าศูนย์ นะฮะ
อืม
อันนี้หมายความว่าสั้นๆเลยนะฮะสั้นๆแบบเอ่อแบบวันสองวันเนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะทำได้
ค่ะ
ดูกราฟถัดไปครับในรายหนึ่งชั่วโมง ก็จะเห็นได้ว่าภาพในรายหนึ่งชั่วโมงที่เป็น macro ขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม
ก็ยังเป็นอารมณ์ขาลงชัดเจนครับจากกราฟที่เราเรียกว่า
ค่ะ
Trend Channel นั่นเอง มีคำแนะนำครับในราคาทองคำแท่งทางด้านซ้ายมือ ก็เหมือนกันครับขายก่อนหาจังหวะขายท่านที่มีทองคำแท่งอยู่ในมือ
ค่ะ
เปลี่ยนแนวคิดครับที่เราบอกว่าถือแล้วเนี่ยตั้งแต่
ค่ะ
สองหมื่นหกพัน นะฮะตอนนี้
ค่ะ
หมื่นแปดพัน
ค่ะ
บอกคุณเจฟท่านผู้ชมเลยนะครับ มีสิทธิ์เห็นมีสิทธิ์ต้องบอกมีสิทธิ์เห็น หมื่นแปดพันถ้วนๆนะครับ
อือฮึค่ะ
ผมว่าไม่เกินปลายปีนี้นะครับมีสิทธิ์อย่างนั้น
อืม
ฉะนั้นหัวลบบวกลบก็คือ สาม วันนี้นะครับ รู้เรื่องครับ Debt Ceiling เนี่ยนะครับดูกราฟถัดไปในรายวันนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นกราฟรายชั่วโมงเป็นระยะกลางนิดหน่อยสำหรับคนไทยก็คือว่าเห็นไหมครับว่า pattern ของกราฟซึ่งทาง เอ็ม ที เอส Go กับรายการรู้ก่อนรวยกว่าเราพูดแล้วหลายครั้งว่าเป็น
อือฮึ
pattern หัวและไหล่ซึ่งพอหลุด
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เนี่ยเส้นนี้เล่นสำคัญโอกาสที่จะลง แปดสิบ เหรียญมีครับ
โอ้โห
แปดสิบเหรียญลงมาก็พูดกันว่า
หมอ พันสองนั่นนะฮะ
คิดว่านะครับท่านจำอันนี้ให้ดีเราอาจจะเห็นอันนี้สิ่งที่เราคาดการไว้ภายในผมว่าไม่น่าจะเกินหนึ่งเดือน
ไม่น่าจะเกินหนึ่งเดือนภาพนี้
ไม่น่าจะเกินหนึ่งเดือนแต่สิ่งทั้งหมดทั้งหลายเนี่ยท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปตกตกใจก็ต้องหาจังหวะและวิธีการ
ค่ะ
เพราะว่าการลงทุนเนี่ยบางคนดูรายการปุ๊บหันหลังปุ๊บไปกดขายเลยฮะ
อืมอ้าว
แล้วกดขายแบบไม่ขายธรรมดาไปทำ leverage
อือฮึ
คำว่า leverage ในการลงทุนก็คือการเขาเรียกว่าไปเพิ่มอัตราทดมีเงินอยู่สิบบาท มีเงินร้อยบาทไปขายสักพันหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วบางทีมันเจอเด้งขึ้น
มันผิดขาผิดข้าง
คือคือแนวโน้มที่บอกเป็นขาลงคุณเจี๊ยบท่านผู้ชมครับมันไม่ได้หมายความว่ามันลงไปอย่างเดียว
ค่ะ
มันต้องมีลงแล้วมีเด้งมีลงแล้วมีเด้งนะครับเป็นลักษณะธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
ของหลักทรัพย์หรือธรรมชาติของทองคำในขณะนี้ฉะนั้นจังหวะในการเข้าออกจึงมีความสำคัญที่จะต้องติดตามฉะนั้นไม่รู้อะไรดูรายการเราเนี่ย <laughs> รู้เลยครับ
ค่ะนะคะขออย่างเดียวคือตอนนี้คุณหมอบอกช็อตอย่าไปช้อนนะคะ <laughs> ถ้าไปช้อนเนี่ยมันก็จะเจ็บตัวได้นะคะ
เจ็บตัวนะครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่ดูกลยุทธ์ของทองคำไปแล้วนะคะช่วงหน้าเรามาติดตามกลยุทธ์ของทางด้านบลจ.กันบ้างนะคะว่าช่วงนี้จะมีกองทุนไหนมาแนะนำนักลงทุนกันบ้างค่ะ
เปลี่ยนชีวิตการซื้อขายทองคำแบบเดิมๆ สู่การลงทุนรูปแบบใหม่ที่ เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุก
ที่นี่เราคือผู้เชี่ยวชาญการลงทุนทองคำครบวงจรตัวจริง ที่พร้อมให้บริการซื้อขายทองคำแท่งและ Gold Futures
ด้วยประสบการณ์ในธุรกิจซื้อขายทองคำมากว่า ห้าสิบ ปี คุณจึงมั่นใจได้ว่าที่ เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุก คุณจะได้พบกับบริการที่ครบวงจร จากคนที่เข้าใจเรื่องทองคำอย่างแท้จริง
ผมทำธุรกิจหนังสือมาค่อนชีวิต สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือธุรกิจของเราได้ช่วยสร้างโอกาส และเพิ่มพูนปัญญาให้กับคนในสังคม โดยเฉพาะคนที่มีโอกาสน้อย มีเวลาน้อย ได้อ่านหนังสือดีๆ มีคุณภาพในราคาที่ไม่แพงนัก สามารถเป็นเจ้าของได้โดยง่าย เพราะไพลินมีจุดจำหน่ายหนังสือที่เน้นเข้าหาลูกค้าได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุม มาร่วมกันสร้างรอยยิ้มและความสุขของสังคมไทยด้วยการอ่านหนังสือกันเถอะครับ
บริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดมหาชน ไพลิน อ่านง่าย ใกล้คุณ
ด้วยประสบการณ์กว่า แปดสิบ ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher and Paykel ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านการใช้งานการประหยัดพลังงานรวมถึงดีไซน์ที่ทันสมัย พร้อมเปิดโชว์รูมใหม่เพื่อให้ได้ไปสัมผัสความโดดเด่นที่สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ที่ Crystal Design Center Phase สอง เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ตู้เย็น Fisher and Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นได้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา
ค่ะสำหรับช่วงนี้มาดูมุมมองของผู้จัดการกองทุนกันบ้างนะคะ คุณสุรเชษฐ์คะถ้าเกิดเรามาดูกันแล้วเนี่ยถ้าเกิด SET Index สามารถที่จะไปต่อได้เนี่ยนะคะมันก็ต้องดูเป็นรายอุตสาหกรรม
ครับ
เรามองว่าช่วงนี้เนี่ยอุตสาหกรรมไหนบ้างคะที่น่าสนใจ
ถูกครับ ครับ จริงๆแล้วอย่างที่เรียนไปนะครับ สมมุติวันวันพุธเนี้ย debt ceiling ไม่ผ่านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สมมุติว่าตลาดหุ้นลงมาแรงเนี่ย ผมคิดว่า sector เด่นๆ ปีหน้าเลยนะครับ ที่จะได้รับผลประโยชน์เนี่ย อันแรกคงเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราเชื่อว่าเศรษฐกิจสหรัฐกับยุโรปเนี่ยน่าจะค่อยๆฟื้นตัวจากตรงนี้แหละ
อืม
นอกจากตรงนอกจากอิเล็กทรอนิกส์แล้วนะครับ sector ที่เป็นเกี่ยวกับท่องเที่ยวนะครับล่าสุดเนี่ยถ้าดูตัวเลขการใช้สนามบินนะครับหรือว่ายอดการใช้เครื่องบินเองทั่วโลกเนี่ยก็ปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
sector นี้เมืองไทยเป็นเมืองท่องเที่ยวก็น่าจะเป็น sector ที่ดีอีกนะครับอันสุดท้ายเนี่ยคงเป็นกลุ่มขนส่งแล้วก็โลจิสติกนะครับล่าสุดพรบสองล้านล้านก็ค่อนข้างที่จะมีความคืบหน้านะครับถ้าเกิดสมมติเมืองไทยเนี่ยเป็น
ค่ะ
Center of เอ อี ซี จริงๆเนี่ยผมคิดว่าโลจิสติกเนี่ยจะเป็น sector ที่ค่อนข้างที่จะจะจะมีอนาคตสดใสพอสมควร ทั้งสาม sector ที่ผมเรียนมาเนี่ยมี อี พี เอส growth นะครับคือการเติบโตของกำไรสุทธิเนี่ยค่อนข้างดีปีหน้าอยู่ในระดับประมาณใกล้เคียง
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับนอกจากตรงนี้เองนะครับถ้าเกิดจากที่หุ้นไทยแล้วนะครับเราก็มาดูที่กองทุนนะครับที่บลจ.โซลาริสอยากจะทางแนะนำทางผู้ลงทุนนะครับขณะที่เรามองว่าเศรษฐกิจสหรัฐนะครับฟื้นแล้วก็ยุโรปฟื้นนะครับญี่ปุ่นเนี่ยมีการอัด คิว อี เข้ามาอย่างต่อเนื่องเนี่ยผมคิดว่า consumption ของน้ำมันนะครับในโลกนี้เนี่ยน่าจะไปได้ต่อ
อืม
นะครับซึ่งทางบลจ.โซลาริสของเราเองเนี่ยก็มี กองทุนน้ำมันนะครับ ชื่อกองทุน
ค่ะ
Solaris Oil Tracking Fund
อันนี้ลงทุนยังไงคะลงทุน
นะครับ จริงๆ กองทุนนี้เราลงทุนใน อี ที เอฟ นะครับที่เป็น
อืม
listed อยู่ในตลาดนิวยอร์ก
ค่ะ
นะครับที่เป็นของ Deutsche Bank แล้วก็อันนี้เป็นข้อมูลตัวเลขจนถึงวันที่ เจ็ดตุลานะครับ
ค่ะ
performance ล่าสุด year to date นะครับเป็นคิดเป็นเงินบาทเนี่ยกองน้ำมันเนี่ยไม่น่าเชื่อให้ผลตอบแทน สิบจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
นะครับค่อนข้างสูงเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็บลจเราก็มีผลตอบแทนเป็นที่หนึ่ง
เปิดมานานหรือยังคะกองนี้
จากการจัดของ Morningstar ครับ
กองนี้เปิดมานานยังคะ
กองนี้จริงๆเราเปิดมาได้สัก สองสาม ปีแล้วครับสอง
ค่ะ
ปีแล้วครับผม
อ๋อ ก็ผลตอบแทนก็ค่อนข้างที่จะ
ครับจริงๆผมอยากให้ท่านผู้ลงทุนนะครับดูถึงแนวโน้มเศรษฐกิจโลกนะครับตอนนี้มันเริ่มมี
ค่ะ
fund flow ไหลกลับนะครับจาก emerging market กลับไป develop market ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนั้นเพราะอะไรเพราะคนคิดว่าการบริโภคและก็เศรษฐกิจในประเทศยักษ์ใหญ่ทั่วโลกเนี่ยน่าจะกลับมา
ค่ะ
น่าจะฟื้นตัว เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าเกิดภายใต้ทองคำนะครับที่คุณหมอเรียนว่ามีความผันผวนสูงนะครับดอลลาร์เองเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าสหรัฐจะพูดง่ายๆเลยเบี้ยวหนี้หรือเปล่า
ค่ะ
<laughs> นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรียนได้ว่าตอนนี้เนี่ยอีกหนึ่งสินทรัพย์นะครับที่ที่เรียกได้ว่าโตไปได้กับเศรษฐกิจโลกเนี่ยน่าจะเป็นน้ำมัน ซึ่งผมคิดว่ามีความน่าสนใจมากทีเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะเหมาะสมที่ยังสามารถที่จะลงทุนกองนี้ได้ใช่ไหมคะเอ่อแพงไหมคะกว่าจะสามารถลงทุนกองน้ำมันได้เนี่ย
ถูกครับ ใช่ครับ จริงๆ ขั้นต่ำของเราอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับ
อืมค่ะ
สำหรับของเราก็เป็นเป็นเม็ดเงินที่ไม่มากนะครับสำหรับนักลงทุนที่มีการจัดพอร์ตนะครับ asset allocation เนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าแบ่งเงินสักประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซื้อน้ำมันตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็น timing ที่ดีครับ
อืม แล้วสามารถเข้าซื้อได้ทุกวัน
ถูกครับซื้อได้ทุกวันทำการนะครับติดต่อที่บลจ.โซลาริสนะครับก็โทรนะครับ
ค่ะ
ศูนย์ สอง หก สอง สี่ หก สาม ศูนย์ ห้า ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือ how to trade how to trade คุณหมอเมื่อกี้คุณหมอแนะนำเรื่องทิศทาง
ครับ
ราคาทองคำแต่ว่าเรื่องของเงินบาทเนี่ยมันก็มีส่วนเอี่ยวกันด้วยนะคะคุณหมอ
ครับ เงินบาทกับทองคำเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันต้องมีตัวแปรส่วนหนึ่งเพราะเรา
ค่ะ
quote เป็นไทยบาท
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเรามาดูกันว่าเงินบาทกับทองคำโดยส่วนใหญ่ทิศทางตรงกันข้าม
อืม แล้วมันจะยังไง
ตรงข้ามเพราะว่าเงินบาทก็ไปผูกกับดอลลาร์ถูกไหมครับ
ค่ะ
ถ้าดอลลาร์แข็งเงินบาทก็ต้องอ่อน ถ้าดอลลาร์อ่อนบาทแข็งเงินนี้ทองกับเงินบาทมันก็เลยกลายเป็นว่าอยู่กันคนละข้างกัน
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ
นะครับ
How to Trade คุณก๊อฟก็จะพาคุณผู้ชมมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับวิธีวิเคราะห์ค่าเงินบาท แล้วก็ราคาทองคำจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
เทรดไป เอ็ม ที เอส Go วันนี้ครับ จะมาสอน Fundamental เพิ่มเติมครับ เพราะว่าธรรมดาเนี่ยเราสอนเทคนิคเยอะ สอนเรื่องราคาทองเยอะ มีนักลงทุนครับโทรมาถามหลายคนว่า เอ๊ะ ไม่เคยสอนเรื่องค่าเงินบาทเลย ค่าเงินบาทจริงๆต้องยอมรับว่าโดยเฉพาะในปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ค่าเงินบาทผันผวนมากนะครับ แล้วค่าเงินบาทเนี่ยมีผลกระทบต่อราคาทองคำอย่างมาก ดูยังไงและดูอย่างไร เวลาดูครับเราจะเห็นว่าราคาทองคำเวลาเราดูเมืองนอกเนี่ยราคาทองคำจะ quote เป็น ยู เอส ดอลลาร์ ฉะนั้นการที่จะเปลี่ยนราคาทองจาก ยู เอส ครับมาเป็นค่าเงินบาทแน่นอนก็ต้องคูณค่าเงินบาท แต่ผมนักลงทุนถามเขาว่าเอ๊ะค่าเงินบาทมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรแล้วขึ้นลงเป็นอย่างไร ถ้ายิ่งค่าเงินบาทอ่อนค่า เวลาเราพูดอ่อนค่าเนี่ยต้องจำไว้นะครับว่าอ่อนค่าเนี่ยแสดงว่ามีมูลค่าสูงขึ้น เช่นจาก สามสิบ ขึ้นมาเป็น สามสิบสอง อย่างนี้แสดงว่าบาทอ่อนค่าลง ถ้าเมื่อไหร่บาทอ่อนค่านะครับ ตัวคูณมากขึ้น ราคาทองไทยจะสูงขึ้น จำง่ายๆนะครับ บาทอ่อนค่า แสดงว่าทองไทยตัวคูณมากขึ้น ก็จะอ่อนค่าขึ้น ราคาทองก็จะสูงขึ้น ตรงกันข้ามครับ ถ้าบาทแข็งค่า บาทแข็งค่าคือจาก สามสิบ บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์ แข็งไปที่ ยี่สิบแปด บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์ ถ้าบาทยิ่งแข็งทองจะยิ่งลงนะครับ ฉะนั้นต้องอย่าสับสนนะครับว่าแข็งเนี่ยแสดงว่าบาทมีมูลค่าน้อยลงน้อยลงต่อ ยู เอส บาทแข็งทองลง บาทอ่อนทองขึ้น จำง่ายๆ ฉะนั้นเวลาเราดูครับเราก็ต้องแน่นอนว่าปัจจัยเศรษฐกิจดีไม่ดี ถ้าปัจจัยเศรษฐกิจดีก็คือมีการลงทุน จี ดี พี ดี มีเงินฟันโฟไหลเข้ามาลงทุนเยอะ บาทก็จะแข็ง ถ้าบาทแข็งแสดงว่าเศรษฐกิจดี แน่นอนครับ บาทแข็งทองไทยก็จะลง เช่นเดียวกันครับว่าถ้าเกิดเศรษฐกิจไทยไม่ดีนะครับ มีฟันโฟไหลออก มีนักลงทุนเทขายดึงเงินออก หรือว่ามีการผันผวนในค่าเงินบาทเนี่ย แน่นอนครับ เมื่อบาทอ่อนทองก็จะขึ้น ฉะนั้นการติดตามค่าเงินบาทแล้วก็ข่าวสารนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องข่าวของธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปรับดอกเบี้ยขึ้นหรือปรับดอกเบี้ยลงเนี่ยก็มีผลต่อปัจจัยกับค่าเงินบาท และตรงนี้ครับเป็นจุดสำคัญที่นักลงทุนที่ลงทุนทองคำโดยลงทุนทองเป็นทองไทยบาทเนี่ยจะต้องรู้และทำความเข้าใจ เพราะพอเรารู้ครับว่าค่าเงินบาทแข็งค่าหรืออ่อนค่า เราก็จะเป็นนักลงทุนที่ชาญฉลาดครับ
ค่ะ เป็นประโยชน์จริงๆนะคะแล้วก็เป็นคำถามที่ถามกันเยอะมากคุณหมอ
ครับ ใช่ครับ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยโค้ดยังโค้ดซื้อขายเป็นรูปของเงินบาท
อือฮึ
พอโค้ดตรงนี้เราก็จะต้องรู้ว่าถ้ามันมันก็จะมีผลโดยตรงต่อราคาทองของไทย
ค่ะ
แต่ว่าอย่าลืมครับ ราคาทองของไทยเนี่ยก็ยังมีอัตราส่วนของราคาทองคำโลกอยู่ด้วย
ค่ะ
ซึ่งราคาทองคำโลกมีหน่วยเป็น ยู เอส ดอลลาร์
ค่ะก็ต้องดูควบคู่กันไป
นะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะต้องดูควบคู่กันไป เพราะว่าจะไปมองว่าบาทแข็งและทองจะตกอย่างเดียวก็ไม่ใช่
อืม ค่ะ
นะครับครับ
ค่ะคุณสุรเชษฐ์คะตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดพูดถึงผลิตภัณฑ์ของ
ครับ
กองทุนรวมเนี่ยนะคะมันจะมีผลิตภัณฑ์อะไรออกมาใหม่ๆบ้างไหมคะบางทีนักลงทุนก็บอกว่าโอ้ยมีหุ้นมีตราสารหนี้นะคะก็มีสินค้าโภคภัณฑ์มันมีอย่างอื่นบ้างไหมคะที่จะออกมาในเร็วๆนี้
ตอนนี้ต้องต้องต้องเรียกเรียกได้ว่าขอชื่นชมทางทางเอ่อ regulator นะครับทางสำนักงานกลตนะครับคือตอนนี้เนี่ยทางสำนักงานกลตเนี่ยก็ได้มีการปรับเปลี่ยนเกณฑ์นะครับในการเสนอขายตราสารหนี้ที่เรียกได้ว่าเป็น high yield bond นะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยกองทุนรวมนะครับก็จะลงทุนได้เฉพาะตราสารหนี้ที่มี
ค่ะ
rating ก็คือมีอันดับเครดิตแต่ปัจจุบันนี้นะครับทางสำนักงานกลตก็มีการเปลี่ยนแปลงกฎนะครับให้กองทุนรวมเนี่ยสามารถเสนอขายตราสารหนี้ที่ไม่มีอันดับเครดิตได้
อือฮึ ค่ะ
นะครับแต่ว่าต้องเสนอขายให้ผู้ลงทุนที่มีเงินลงทุนสูง
อือฮึ
หรือเรียกว่าเป็น accredited investor นะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยบลจ. โซลาริสเราเรียกได้ว่าเราเป็นผู้บุกเบิก
ค่ะ
รายแรกๆนะครับในกองทุนประเภทนี้ ซึ่งกองทุนประเภทนี้เองเนี่ยต้องต้องเรียนได้ว่ามีผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูงนะครับกว่ากองตราสารหนี้ทั่วไป แต่แต่อย่างไรก็ตามก็มีความเสี่ยงสูงขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เองเนี่ยถ้าเห็นเนี่ยสงครามเงินฝากค่อนข้างรุนแรงนะครับ ในไตรมาสสี่นี้เองเนี่ยจะมีการดึงเงินออกจากระบบประมาณ สองแสน ล้าน
ค่ะ
นะครับ อาจจะเห็นกอง Infrastructure Fund Property Fund แล้วก็เอกชนต่างๆที่ระดมออกหุ้นกู้ช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า liquidity คือสภาพคล่องในไตรมาสสี่เนี่ยอาจจะหดหายไปเหมือนกัน
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ผมเรียนได้ว่าตอนนี้เนี่ยกองทุนเราอยู่ระหว่างการพิจารณาออกกองที่สองนะครับ
อือฮึ ค่ะ
คิดว่าภายในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับ
เป็นกองทุนเปิดธนชาติบริหารเงิน T-Cash ลงทุนในตราสารระยะสั้นและเงินฝากภายในประเทศ ความเสี่ยงต่ำนะคะ ไม่กำหนดขั้นต่ำการซื้อขาย แล้วก็สภาพคล่องสูงซื้อขายได้รายวัน ท่านใดสนใจก็โทรไปนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ เดี๋ยวคุณหมอคะ
ครับ
ถ้าเกิดตอนนี้นักลงทุนบอกว่าอยากที่จะรวยเนี่ยนะคะอยากที่จะได้เงินจริงๆแล้วเนี่ยพลาดไม่ได้เลย
ครับ อืม
เพราะว่าบ่ายนี้หลังจากตรงนี้คุณหมอก็จะไปงานสัมมนาใช่ไหมคะ
เราจะไปสัมมนาครับใช่สัมมนาเป็นภายในของ เอ็ม ที เอส Go Future เองนะครับ
ค่ะ
กับกลุ่มบริษัทแม่ทองสุข
ค่ะ
เราก็จะอภิปรายคล้ายๆเป็นคลินิกการลงทุนนะครับ
อืม
ท่านนักลงทุนที่สนใจพบกันได้ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น สิบสอง
ค่ะ
นะครับ บ่ายสามโมงนี้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ค่ะ ก็ไปก่อนก็ได้ที่นั่งก่อนนะคะ
ครับ
โทรสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด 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 นะคะแต่ว่าโทรไม่ทันก็ไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวกันละกัน
ครับ ไปได้เลยครับเจอกันครับ
นะคะ วันนี้ทางรายการรู้ก่อนรวยกว่าต้องขอขอบพระคุณบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน และสำนักงานกสทช ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาพบกับเราได้พรุ่งนี้ใหม่บ่ายโมงห้านาทีโดยประมาณวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุน สวัสดีค่ะ